สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า มามา ตำแตงกุ้งสดทุกคน ฝนก็ตก หาตำแตงกิน หืม มีผัก กระหล่ำ ต้นหอมผักบัว ผักชี อืมขนมจีนข้าวปุ้น ในหมากกะสี มาดูมาดู อืม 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 เป็นไงบ้างข้าวเกรียบ พอกินได้ไหมพ่อ
ได้
ไม่กระถิน อืม ใช้ทั้งมือใช้ทั้งช้อน กินแบบแบบ
กินเหลือคางสองคาง
อืม ได้ไปไหนอีก ชีวิตขาดปลาแดกไม่ได้ ปลาร้า กินยามไหนกระแซบยามนั้น อืม
ตัวเก่าเลยใช่ไหม โอ้โห แล้วทรงก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่ ฮะ ถ้ายกคู่อยู่หมื่นใช่ไหมพี่ สองหมื่นกว่าใช่ไหม โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอคุยกับลูกค้าผมแป๊บนึงนะพี่ ครับ ฮะ เพราะ ตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนมาตัวเดียวก็หมื่นสี่หมื่นห้าแล้วอะ ปทุมครับ ครับผมซื้อจากปทุมก็คือผมอยู่ปทุมแล้วผมไปเอาที่บางนา ครับครับ อ่าฮะ ครับครับครับ ลูกค้ากูมีเงินไม่เอา ศูนย์ เก้าห้า
สดหลายก็สิแสบท้องบัดนี้
เก้า
อืม พ่อลูกก็กินตำไทย เดี๋ยวให้เนี่ย ไปแล้ว กินเสร็จก็พากันไปไหนไม่รู้ พ่อก็ทำงาน ลูกก็เข้า
เหรอครับพี่เห็นลงขายเบาะฟอร์จูเนอร์ไว้อะครับพี่
ห้องแล้ว
พี่มันเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่ไฟฟ้า อ๋อฝั่งคนนั่งไม่มีเหรอ เหรอตอนนี้พี่พี่เหลือแค่คนขับอย่างเดียวใช่ไหม โอ้อันนี้พี่เปิดไว้ตัวเท่าไหร่พี่ หมื่น หมื่นห้าเหรอ ครับผมครับโอเคครับพี่ครับ โหหมื่นห้า ใครจะถูกไหมวันนี้เก้าพัน
เดี๋ยวแม่กินเสร็จแล้วแม่ก็จะไปดูลูกชาย วันนี้เขาฟ้อน ที่ในตัวเมือง ฟ้อนอะไรไม่รู้เขาอะ เป็นการแสดงวันลอยกระทง กล้องนี้สตอหมด ไม่ใช่หน้าสตอไม่เห็น กิน อืม ตำไทย เดี๋ยวแต่ถั่ว อืม เผ็ด อืม ตัวสุดท้าย แซ่บ ขันอยากก็แซ่บ ขันไม่อยากก็แซ่บ ซื้อมาห้าบาทไม่หมด ทำจีนเดี๋ยวจะเอามาซาว ซาวกับไอ้ น้ำปลาน่ะนะแซ่บ กินกับน้ำปลาอร่อย สีขาวมันไม่เห็น ฝนกระตก จัดงานก็ลอยกระทงตรงกับพายุเข้า เมื่อกี้ขับรถไปเชิบเชิบเชิบอยู่ ขอขอของขายของของข้างทางเนาะ ปัญหาคือฝนตก ร้านค้าผ้าคลุมไว้เต็มเลย อืม อืมไม่ไปละ มายั่วน้ำลาย ไปแล้วจ้า เดี๋ยวถ้าไงแม่ก็จะเก็บ ภาพงานลอยกระทง มาฝาก ถ้ามันไม่ฝนไม่ตกหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ คลิปหน้า